กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเราช่องพารวยเซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะ ยังอยู่กันที่เว็บเดิมนะ pgace888 วันนี้เราเอาเกมสล็อตมาเสนอกันอีกแล้วมาไปดู อ้าวโหลดช้านี่เลย Three Monkey ลิง3ตัว เกมนี้นี่คนเรียกร้องกันมาเยอะนะไป เราพกทุนมาอยู่500นะ เอา bet สัก13 13 บาท 50อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นวะ มาละไปลองดู ไปดู <coughs> การจ่ายดีกว่านี่ ถ้าเกิดแกน Y ลงนะมันจะเพิ่มระดับความคูณเข้าไปนะ นี่ไงมาถึงเลยแกน Y นั่นไงคูณ2คูณ3อ๋อคูณ3ลองไปดูได้เท่าไหร่ Y Y Y 1อุ้ย Q เหรอ Q กับ J คูณ3 36เต้าแนว <laughs> นึกว่าจะไปเยอะ หมุนมา <coughs> เล่นไม่ยากนะเกมนี้ หมุนไปอย่างเดียว ไม่มีซื้อ free spin นะ ไม่ได้ มาเท่าไหร่นี่22ถ้าใครชอบใครสนใจอยากเล่นเกมนี้นะไปได้เลยที่ pgace888 V1 นะ เกมเขาเยอะโปรโมชั่นมากมายลองเข้าไปดู เฮ้ย ปรับหน่อยแล้วกัน ปกติพอ พกทุนมา500นะดูดิจะได้เท่าไหร่ มีเจ้ากระเจี๊ยมั้งวันนี้ ไม่เข้าเลยเฮ้ยแกน Y มาแล้วนี่คูณเท่าไหร่2 3 4 5 4ได้เท่าไหร่24ไป แกน Y Y โอ้ A A ก็ยังได้22คูณ4บิ๊กวินนะโอ้90 บาท เฮ้ยได้อยู่114 บาท ใช้ได้ใช้ได้ เริ่มดีเอ้ยแกน Y มาอีกแล้วคูณเท่าไหร่2เองเหรอ เฮ้ยเฮ้ย Y1 อ้าว อ้าว ได้แตะเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยคูณ5 108คูณ5เฮ้ยนี่มันต้องเมกะแล้วมั้ง นี่ไง mega win เท่าไหร่ครับ540สวย เต็มตัวบินได้เลยนะเนี่ยเอ้าได้ฟรีอีกเหรอ <coughs> คุ้มดิอย่างนี้ เฮ้ย ได้แตะอีกแล้วแตะกับคิว ได้เท่าไหร่ครับ ต้องบินแล้วล่ะมั้งถ้าเป็นแนวเนี้ย mega win ด้วยครับ427 บาทนะ พกทุนมา500นะอุ้ยนี่ กำไรตั้ง800นะ ถ้าใครชอบใครสนใจอยากให้แอดนำเสนอเกมสล็อตอะไรใหม่ๆนะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะวันนี้แอดขอลาละบ๊ายบาย